ร่วมสนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 เก่งรอบด้านจริงๆสำหรับสาวหล่อเสียงหวานนัท มาลิสา ไหนจะเป็นศิลปิน ไหนจะเป็นนักธุรกิจ ไหนจะเป็นครูสอนร้องเพลงอีก ล่าสุดถูกเชิญไปเป็นวิทยากรที่มหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ
ตัวหนูเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรนะคะบรรยายที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะไปถึงคุณครูโดนด้วยนะคะแล้วก็น้องอุ้มค่ะที่ได้มอบโอกาสครั้งนี้ให้หนูค่ะบรรยากาศในครั้งนี้นะคะมวลโดยรวมเนี่ยจะเป็นบรรยากาศก็คือวงดนตรีลูกทุ่งเลยค่ะซึ่งก็จะมี part ที่เป็นนักดนตรีนะคะ part ที่เป็นแดนเซอร์รวมไปถึง part ร้องนะคะซึ่งเนื้อหาที่หนูได้ไปบรรยายในครั้งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงโดยตรงของเราเลยค่ะซึ่งก็จะเป็นประสบการณ์ของเรานี่แหละคือทั้งประสบการณ์ในการ ซ้อมวงดนตรีนะคะการทำงานร่วมกับวงดนตรีประสบการณ์การประกวดร้องเพลงของเราเองแล้วก็เส้นทางในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะคะซึ่ง part ร้องเนี่ยก็จะมี เด็กๆประมาณเกือบ30ชีวิตได้ค่ะ30คนได้ รับมอบหมายนะคะให้แบ่งนักร้องว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวหนูเองเนี่ยก็ คืออยากให้ทุกคนได้ทำงานอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ร้องเพลงทุกคนค่ะก็เลย ใช้วิธีการก็คือเหมือนกระจายให้ทุกคนเนี่ยได้ทำงานเหมือนกันหมดให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันมีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันได้พูดคุยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเด็กๆทุกคนเนี่ยได้ร้องเพลงทั้งหมดทุกคนเลยค่ะประทับใจมากๆกับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะที่จริงอ่ะหนูอ่ะเวลาเห็นเด็กๆทำอะไรแบบนี้ซึ่งตัวเราเองเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาค่ะ ทำให้ตอน คือที่จริงอ่ะวันสุดท้ายหนูไป3วันใช่ไหมคะ3วันเนี่ยก็คือจะต้องสอนเด็กทุกคนให้ร้องเพลงได้ให้สามารถทำงานร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบ่งท่อนร้องเพลงกันว่าคนนี้จะร้องท่อนไหนแล้วสุดท้ายแล้วก็คือจะต้องไปรวมวงหมายความว่าก็จะมีทั้ง part ดนตรี part แดนเซอร์แล้วก็ part ของนักร้องที่จะต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็บรรยากาศวันนั้นอบอุ่นมากๆค่ะอบอุ่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่จริงก็มียืนน้ำตาซึมเลยนะเห็นทุกคนทำงานเพราะว่า เราเห็นถึงความตั้งใจอะค่ะแล้วก็ คือนึกถึงตัวเองตอนที่สมัยร้องเพลงอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งเหมือนกันค่ะสมัยตอนที่อยู่กับโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนท้ายๆเนี่ยเด็กๆก็จะต้องเข้ามาเหมือนกราบไหว้มาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็ร้องไห้พาก็ร้องไห้เด็กก็ล้อมห้อมล้อมเราแล้วก็มาขอบคุณแล้วก็มาเหมือนพูดความรู้สึกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเองก็ <laughs> เป็นคนบ่อน้ำตาตื้นอยู่แล้วหนูเองก็ซึมเหมือนกันอบอุ่นมากๆค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย